สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูนะครับ ส้มตำปลาร้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าแซ่บเผ็ด จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวตามวิธีดูวิธีการทำได้เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้เรามาตำส้มตำปลาร้ากันนะคะมาลดน้ำหนักกันนิดนึงนะคะวัตถุดิบนะคะก็จะมีมะละกอดิบนะคะหั่นหั่นเป็นเส้นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีพริกแห้งนะคะกระเทียม ถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะแล้วก็น้ำปลาค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะตำพริกกระเทียมนะคะ ก็กะเอานะคะอันนี้เบกตำสองครกนะคะครกเล็กๆนะแล้วก็พริกนะคะเบกใส่ประมาณสามเม็ดเพราะเบกทานทานไม่เผ็ดมากนะคะใส่มะละกอไปนิดนึงนะคะกันกระเด็นนะคะแล้วก็ตำนะคะตำให้ละเอียด ค่ะเราตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะคะเราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ตำให้แหลกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราตำถั่วฝักยาวละเอียดแล้วนะคะเมื่อกี้เบกลืมบอกนะคะว่าเราใช้มะนาวด้วยนะนี่เบกใช้มะนาวที่เบกไอ้นี้ไว้ต่อไปนะคะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ กะใส่ไปก่อนนะคะ ประมาณเกือบช้อนนะแค่นี้ก่อนนะคะแล้วค่อยชิมรสชาตินะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เอาช้อนก่อน ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่ก็ใส่ไปประมาณเกือบทัพพีนะคะชิมค่อยชิมรสชาติก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา คลุกไอ้น้ำตาลปี๊บให้ละลายกันก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะใส่มะนาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะก้อนหนึ่งนะคะเดี๋ยวทุบให้ละเอียดก่อนนะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะหั่นอ่าอะไรนะมะเขือเทศนะคะ มันไม่คม หั่นลงไปลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราตำให้มันอันนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะเราชิมรสชาติดูนะว่าใช่ไหม เราคลุกเคล้าน้ำส้มตำได้ได้ที่แล้วนะคะไม่ได้เพิ่มอะไรนะแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะคะคลุกเคล้าเส้นให้เข้ากันนะคะ ค่ะแล้วก็ตำคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะเราใส่ถาดก่อนนะ เบคจะทำทั้งหมดสองครกนะคะแล้วเดี๋ยวมาจัดจานกันนะคะ ค่ะตำถาดเราก็เสร็จแล้วนะคะตำปลาร้านะอ่าเดี๋ยวเรากินกับเครื่องเคียงต่างๆนะคะ